แม่ครับ แม่ครับ เมื่อคืนผมตื่นขึ้นมากินน้ำ เห็นแม่นั่งทับตรงตักพ่อแล้วก็ขย่มโยกไปโยกมาใหญ่เลย แม่ทำแบบนั้นทำไมหรอครับ
อ่ะ คือนั่นน่ะ เออ ก็แบบช่วงนี้พ่อแกอ้วน แม่เลยต้องช่วยขย่มไล่ลมออก จะได้ผอมๆลงบ้าง
โหยแม่ ไม่มีทางที่พ่อจะผอมลงหรอก ก็เดี๋ยวพอแม่ออกไปทำงานสักพักน้าสีสวัสดข้างบ้านก็เข้ามา ใช้ปากเป่าลมเพิ่มให้พ่อ ตรงที่แม่นั่งทับนั่นแหละ
ไอ้แก่มึงตาย คุณหมอคะ สุขภาพเจ้าไมเคิลลูกชายฉันเป็นไงบ้างคะ
ลูกของคุณสุขภาพโอเคนะครับ เพียงแต่อวัยวะเพศเขาสั้นไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เพียงแต่คุณต้มไข่ให้เขากินวันละฟอง เดี๋ยวมันจะค่อยๆยาวขึ้นมาเองครับ
อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาแม่ต้มไข่ทำไมตั้งหลายฟอง แล้วใครจะไปกินหมด
ของแกน่ะลูกเดียว ส่วนที่เหลือน่ะของพ่อมึง
แม่ครับ แม่ จะเป็นไงถ้าคนเราไม่มีหัวใจละฮะ
เอา ถ้าไม่มีหัวใจก็ตายน่ะสิลูก
อ้าว แต่เมื่อเช้านี้หนูเห็นพ่อบอกน้าสีสวัสดข้างบ้าน ว่ายกหัวใจให้น้าสีสวัสดหมดแล้ว ทำไมพ่อไม่เห็นตายเลยละฮะ
อ้อ อย่างนั้นสินะ ไม่เกินวันนี้หรอกจ้า รับรองพ่อของแก มันได้ตายแน่ๆ
พ่อรู้ไหมติดอะไรทำให้ตายเร็วที่สุด
ติดโควิด
ผิด
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ผิด
อ้าว แล้วติดอะไรอะ
ติดหญิงไงพ่อ ถ้าแม่รู้นะ ไม่เกิน5 นาที พ่อตายแน่
เฮ้ย เจ้าไมเคิลมาทำอะไรที่ตลาดวะ
มานั่งรอพ่อขี้
เออ ก่อนพ่อเองจะคิดเสร็จเนี่ยข้าจะเปิดร้านใหม่ ช่วยคิดสโลแกนร้านให้หน่อยสิ
ได้ มีหลายอันเลยเลือกเอา อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ คำแรกติดใจ คำต่อไปหาหมอ ที่หนึ่งเรื่องความกรอบ เคี้ยวจนหอบยังไม่ได้กิน อร่อยถูใจ ตายถูกหมอเคลม คำแรกประทับใจ คำต่อไปประทับส้วม โปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อ อร่อยสุดเข้าห้องน้ำไม่หยุดตอนนี้ อร่อยให้6สกปรกเต็ม10
โอเค ถูกใจ กูไม่น่าถามมึงเลย
พี่ในตลาดเนี่ยห้องน้ำไปทางไหนอะจะไม่ไหวแล้ว
อ้าว ห้องน้ำเรอน้อง ถามถูกคนแล้วไอ้น้อง พี่เด็กตลาดนี้รู้จักหมดแหละ เนี่ยน้องเดินตรงไปใช่ป่ะ เจอร้านเจต้อย ร้านเจต้อยแกขายข้าวแกง พี่จะบอกให้นะร้านนี้โคตรเด็ด พี่กินประจำ
อ๋อครับ เออ แล้วไงต่อพี่
พอน้องเจอร้านเจต้อยปุ๊บ น้องไปด้านขวา น้องจะเห็นร้านพี่ตุ๊ตู่ เป็นร้านขายปลา ปลาแกสดมาก เห็นว่าจับเองกับมือเลยนะ
อ๋อโอเคครับแล้วถัดจากนั้นก็คือห้องน้ำใช่ไหมพี่
หลังจากนั้นน้องไปทางซ้ายใช่ไหม น้องจะเจอร้านเจ๊ติ๋ม เจ๊ติ๋มแกขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าแก import ทุกชุดเลยนะน้อง
เอาพี่ แล้วห้องน้ำล่ะห้องน้ำไปทางไหนต่อ จะไม่ไหวแล้ว
น้องใจเย็นๆ พอน้องเลยร้านเจ๊ติ๋มเนี่ย ก็จะเจอร้านลุงพลเว้ย ลุงพลเขาขายขนมโตเกียว โตเกียวมีหลายไส้มากเลย มีไส้หวาน ไส้หมู ไส้เค็ม
พี่ ผมว่าห้องน้ำไม่ต้องละ ร้านเจ๊ติ๋มเมื่อกี้เขามีกางเกงในขายไหมล่ะ
โอ้ เชี่ย กลิ่นมาเลย ขมขวะ